จากคลิปแค่คลิปเดียวที่หลุดออกมาในโลกโซเชียลนะครับ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สะเทือนไปทั้งสังคมเลย โดยเฉพาะความรู้สึกความศรัทธาที่เรามีต่อวงการศาสนา กรณีสีกากอฟเนี่ย มันไม่ใช่แค่ข่าวฉาวธรรมดาทั่วไปนะผมว่า
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งที่พอเรามองลึกลงไปกลับเจอเรื่องราวที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก ทั้งเรื่องอำนาจ เงินตรา แล้วก็ช่องโหว่บางอย่างในระบบที่เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนกันจริง ๆ จังๆ ค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นนี่ก็ช็อกพอสมควรเลย การลาสิกขาของอดีตพระชั้นผู้ใหญ่ หรือที่ตอนนี้เรียกกันว่าทิดอาชู คือมันเกิดขึ้นเร็วมาก หลังคลิปกับสีกากอฟแพร่สะพัดออกไป
ใช่ค่ะ แล้วตำรวจก็ทำงานเร็วมากเหมือนกัน พอสืบสาวไปถึงตัวสีกากอฟแล้วเข้าค้นบ้านพักเท่านั้นล่ะค่ะ
เจออะไรบ้างครับ
โอ้โห หลักฐานชิ้นสำคัญเลยคือโทรศัพท์มือถือค่ะ พบว่ามีไฟล์ภาพ ไฟล์คลิปวิดีโอรวมๆกันแล้วเนี่ย 80,000 กว่าไฟล์
80,000
ค่ะ แล้วมันไม่ได้มีแค่รูปของทิดอาโชคนเดียว แต่มันโยงไปถึงพระสงฆ์รูปอื่นๆ อีกหลายรูปเลยค่ะ มีทั้งพระชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็ที่น่าตกใจคือมีระดับเจ้าคณะจังหวัดถึง2รูปด้วย
โห แล้วตัวสีกากอฟนี่เขายังไงครับ ทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้าง
ข้อมูลเบื้องต้นคือเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 35 ปีค่ะ แต่พฤติกรรมที่ตำรวจสืบสวนออกมาเนี่ย คือเขามีลักษณะเลือกเป้าหมายที่เป็นพระที่มีฐานะดีหน่อย หรือที่เข้าถึงได้ง่าย
แล้วก็ใช้คลิปหรือภาพลับพวกนี้
ๆ ใช่ค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่รีดไถเงิน อย่างที่มีกรณีตัวอย่างก่อนหน้านี้กับอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรแต่ว่าในคดีนี้ท้ายที่สุดเธอก็ให้การที่เป็นประโยชน์กับตำรวจนะคะ ยอมรับผิด
แต่ข้อหาที่โดนนี่ก็หนักเอาเรื่องเลยนะครับ
หนักมากค่ะ อย่างน้อยๆตอนนี้ก็ 7 ข้อหาจาก 2 หมายจับกับอีก 1 หมายเรียก มีทั้งเรื่องยักยอกทรัพย์ สนับสนุนเจ้าพนักงาน ฟอกเงิน รีดเอาทรัพย์ ฉ้อโกง คือเยอะมากค่ะ
แล้วเรื่องเส้นทางการเงินนี่ก็น่าทึ่งมาก ได้ยินว่าเงินหมุนเวียน 300 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ 385 ล้านบาทในระยะเวลาแค่ 3 ปี แต่พอตรวจสอบยอดเงินคงเหลือในบัญชี กลับเหลือแค่หลักพันเท่านั้นเองค่ะ
หายไปไหนหมดครับเนี่ย
ก็มีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการพนันออนไลน์ด้วยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า แรงจูงใจที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องชู้สาวหรือการรีดไถธรรมดาหรือเปล่า
ผลกระทบที่ตามมากับวงการสงฆ์นี่หนักหนาสาหัสเลยนะครับ มีพระที่เกี่ยวข้องเป็น10รูป แล้วก็มีที่ต้องล่าสิกขาไปแล้วเกือบ10รูป เพราะหลักฐานมันชัดเจนถึงขั้นอาบัติปาราชิก
ใช่ค่ะ อาบัติปาราชิกนี่คือโทษร้ายแรงที่สุดในทางวินัยสงฆ์เลยนะคะ คือเสพเมถุนทำให้ขาดจากความเป็นพระไปเลยทันที ไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้อีกในชาตินี้
ครับ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็ทำให้คนนึกย้อนไปถึงหนังเรื่องอาบัติเลยนะ ที่เคยเป็นประเด็นเมื่อหลายปีก่อน
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนตอกย้ำคำถามเดิมๆว่า พื้นที่ที่ควรจะสงบ กลับกลายเป็นพื้นที่ของกิเลสตัณหา อำนาจเงินตราไปได้อย่างไร นี่คือวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ
แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งนะครับ อย่างในเว็บบอร์ดดัง ๆ อย่างพันทิปก็มีคนตั้งกระทู้ถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมสังคมดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่สีกาออฟคนเดียวเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วฝ่ายพระสงฆ์เองก็มีส่วนในการละเมิดศีลด้วยหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าคิดค่ะ แล้วมันยังลามไปถึงเรื่องการจัดการเงินบริจาคภายในวัดด้วย อย่างกรณีเงินวัดชูจิต 380,000 บาท ที่ดูเหมือนจะถูกเบิกเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัวแบบนี้ได้ค่อนข้างง่าย มันก็ทำให้เกิดคำถามถึงความโปร่งใสในระบบเหมือนกัน
ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงเองก็มองเห็นปัญหานี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ทั้งทางตำรวจอย่างบิ๊กเต่าที่ทำคดีนี้ แล้วก็ทางเลขาธิการปปท เองก็ออกมาแสดงความกังวลถึงความเสื่อมเสียที่เกิดขึ้น แล้วก็ชี้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องมีการปฏิรูปแก้ไขกฎระเบียบต่างๆ แล้วก็ต้องสร้างระบบตรวจสอบภายในองค์กรสงฆ์ให้มันโปร่งใสเข้มแข็งกว่านี้ค่ะ รวมถึงเรียกร้องให้ผู้เสียหายรายอื่น ๆ กล้าออกมาให้ข้อมูลด้วย
เรื่องนี้มันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นด้วยไหมครับ ในยุคที่ศาสนากับโซเชียลมีเดียมันใกล้กันมาก อย่างปรากฏการณ์สีกา TikTok ที่เราเห็นกัน
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือบางคนก็ทำคอนเทนต์ธรรมะแบบสนุกสนุกตลกตลกชวนหัวเราะ ซึ่งมันก็มีทั้งคนที่ชอบนะ บอกว่าทำให้ธรรมะเข้าถึงง่ายดี แต่ในขณะเดียวกันคนที่เขามีศรัทธามากๆ เขาก็อาจจะรู้สึกเจ็บปวด ว่าเหมือนเอาของสูงมาล้อเล่นหรือเปล่า
มันเป็นเส้นแบ่งที่บางมาก ๆ เลยค่ะ ระหว่างการปรับตัวเพื่อเผยแผ่ในยุคใหม่ กับการที่อาจจะเผลอลดทอนคุณค่า หรือใช้ศาสนาเป็นแค่เครื่องมือสร้างกระแสไวรัลไปคำถามคือ แล้วแก่นแท้ของศรัทธามันจะถูกบั่นทอนไปมากน้อยแค่ไหนจากปรากฏการณ์แบบนี้
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ กรณีสีกากอฟมันเลยเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นรอยร้าวหลาย ๆ อย่างในสังคม ในสถาบันศาสนา ท่ามกลางยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก แล้วก็เหมือนบังคับให้เราต้องกลับมาทบทวนกันจริง ๆ จัง ๆ เรื่องศรัทธา ความโปร่งใส ความรับผิดชอบ
พอข่าวนี้เริ่มซาลง กระแสสังคมที่ตื่นตัวกันตอนนี้เนี่ย มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในเชิงโครงสร้างของวงการสงฆ์ได้ไหม หรือสุดท้ายมันก็จะค่อยๆ เงียบไปเหมือนเรื่องอื่น ๆ ที่เคยเกิดขึ้น แล้วเราก็แค่รอ รอให้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งในอนาคต